สวัสดีครับ วันนี้เรามีข้อมูลผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สอง ตัวเอ่อที่น่าสนใจมาดูกันครับ คือ อามีล หรือ อามีล กับ Multipro X นะครับ Multipro X
ค่ะ
เราได้ข้อมูลผลิตภัณฑ์มาแล้วก็มีเอ่อวิดีโออธิบายด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะมาลองดูส่วนประกอบสำคัญวัตถุประสงค์การใช้ตามที่เขาระบุมานะครับ จะได้เห็นภาพรวมชัดๆกัน
ค่ะ ก็ถ้าดูภาพรวมๆก่อนนะคะ เรื่องสารอาหารเนี่ย โดยเฉพาะโปรตีนก็ถือว่าสำคัญมากๆกับร่างกายเราอยู่แล้วนะคะ เป็นพื้นฐานก่อนที่เราจะไปเจาะดูแต่ละตัวค่ะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย อามีล อามีล ตัวนี้เนี่ยข้อมูลเขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร หรือว่าเป็นอาหารควบคุมน้ำหนัก
อ๋อค่ะ
ครับ เหมาะกับเอ่ออาจจะคนที่ต้องการความสะดวก แบบว่ามื้อเช้าเร่งรีบ หรืออาจจะอยากแทนมื้อเย็นเพื่อลดพลังงาน หรือบางทีก็เสริมสารอาหารให้มันครบ
ค่ะ ดูจากข้อมูลโภชนาการที่เขาให้มานะคะ ต่อ สอง ซอง ซึ่งเขาบอกว่าเท่ากับ หนึ่ง มื้ออาหารเนี่ย
ครับ
ให้พลังงาน สองร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลแคลอรี่ค่ะ
อือหือ
คาร์โบไฮเดรต สามสิบหก กรัม โปรตีนนี่ก็ไม่น้อยนะคะ สิบสี่ กรัมมาจาก เจ็ด แหล่งนะคะ
โห ตั้งเจ็ดแหล่ง
ค่ะ แล้วก็มีไขมัน สี่จุดห้า กรัม วิตามินเกลือแร่นี่เยอะมากค่ะ ยี่สิบแปด ชนิด
ครับ ครบเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีใยอาหารด้วย หก กรัมค่ะ
อ๋อ ครับใยอาหารนี่คือ
ใช่ค่ะ ก็จะมีพวก เอฟ โอ เอส อินูลิน ที่ช่วยเรื่องการขับถ่ายเป็นหลักค่ะ
ดูจากส่วนประกอบก็เอ่อมีมอลโทเดกซ์ตรินเป็นแหล่งพลังงาน มีโปรตีนจากหลาย ๆ อย่างเลยทั้งเวย์นม ถั่วเหลือง แล้วก็ใยอาหารที่ว่ามา
ค่ะ
แสดงว่าเขาเน้นให้มันครบถ้วนจริง ๆ ในมื้อเดียว แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เหมือนแนวคิดคือ ให้สารอาหารหลักๆ ที่ร่างกายต้องการในปริมาณที่คำนวณมาแล้ว แต่ว่าก็ควบคุมพลังงานด้วย ซึ่งก็จะต่างจากตัวต่อไปที่เราจะคุยกันนะคะ
ครับผม อ่า มาต่อกันที่ Multi Pro X หรือ Multi Pro X ตัวนี้เนี่ยข้อมูลบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรตีน
ค่ะ
ดูข้อมูลพื้นฐานก่อน หนึ่งซองนี่ให้โปรตีนสูงเหมือนกันนะครับ สิบหก กรัม
อืม สูงกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ
ใช่ครับ แต่พลังงานน้อยมากแค่ เก้าสิบ กิโลแคลอรี่ แล้วก็น้ำตาล ศูนย์ กรัมเลย
ค่ะ ซึ่งโปรตีนเองก็อย่างที่ทราบกันว่าจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งสร้างซ่อมแซมส่วนต่างๆ เป็นส่วนประกอบของเอนไซม์ฮอร์โมน ภูมิคุ้มกัน หรือเป็นพลังงานสำรองก็ได้นะคะ
ครับ
ทีนี้ Multi Pro X เนี่ยดูเหมือนจะเน้นโปรตีนเป็นพิเศษ แล้วก็ยังมีส่วนผสมเฉพาะทางอื่น ๆ เพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ
อ้อ มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ ดูส่วนประกอบเขาเอ่อค่อนข้างยาวเหมือนกัน
ค่ะ มีหลายตัวน่าสนใจเลยค่ะ ถ้าลองจัดกลุ่มดูนะคะ จากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย จะมีกลุ่มที่เน้นเรื่องกล้ามเนื้อโดยตรงเลย ก็คือมี Whey Protein Isolate
ครับ
อันนี้ก็คือโปรตีนเวย์ที่เข้มข้นขึ้น มีครีเอทีนโมโนไฮเดรตแล้วก็ บี ซี เอ เอส หรือกรดอะมิโนจำเป็น สาม ตัวนะคะ
อ๋อ ลิวซีน ไอโซลิวซีน วาลีน พวกนั้น
ใช่ค่ะ พวกนี้ข้อมูลเขาก็จะบอกว่าช่วยเรื่องเสริมสร้างกล้ามเนื้อลดการสลายตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ครับ นอกจากกล้ามเนื้อแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ มีกลุ่มที่ข้อมูลเขาเชื่อมโยงไปเรื่องผิวกับข้อต่อด้วย อย่างเช่น คอลลาเจนเปปไทด์จากปลา
อ๋อ คอลลาเจน
ค่ะ เขาใช้เป็นชนิดไดเปปไทด์ที่บอกว่าดูดซึมได้ดี แล้วก็ยังมีโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ซึ่งจะมีไอโซฟลาโวนที่เป็นสารคล้ายๆฮอร์โมนอีสโตรเจนจากพืชอะค่ะ
ครับ
ข้อมูลก็จะบอกประโยชน์เรื่องต้านอนุมูลอิสระ สุขภาพกระดูก หรืออาจจะช่วยเรื่องอาการวัยทองได้ด้วย
น่าสนใจครับ มีทั้งโปรตีนจากพืช จากสัตว์ แล้วก็มีเอ่อส่วนผสมเฉพาะทางอื่นๆอีก
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีกลุ่มที่เน้นเรื่องภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะเลยนะคะ คือมี แอล เอ ซี Shield อันนี้เป็น postbiotic ก็คือเป็นชิ้นส่วนจุลินทรีย์ที่ไม่มีชีวิตแล้ว แต่ยังกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้
Postbiotic
ค่ะ กับอีกตัวคือ Wellmune อันนี้เป็นเบต้ากลูแคนจากยีสต์ที่ข้อมูลบอกว่าช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว
อ๋อครับ
ค่ะ นอกจากนั้นก็มีวิตามิน บี รวมที่ช่วยเรื่องการเผาผลาญโปรตีน การทำงานของระบบประสาทค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปความแตกต่างหลักๆ ของ สอง ตัวนี้จากข้อมูลที่เรามีได้ไหมครับว่ามันต่างกันตรงไหนชัด
ค่ะ ถ้าให้สรุปนะคะ Real Meal เนี่ยเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อทดแทนมื้ออาหารไปเลย คือให้พลังงานให้สารอาหารหลากหลาย ในสัดส่วนที่เขากำหนดมา อาจจะเหมาะกับการควบคุมน้ำหนักหรือเน้นความสะดวก
ๆ ครับ
ส่วน Multi Pro X เนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การเสริมโปรตีนให้สูงๆเลย ร่วมกับส่วนประกอบเฉพาะทางอื่นๆ ที่เมื่อกี้เราคุยกัน ทั้งเรื่องกล้ามเนื้อ ผิวภูมิคุ้มกัน
อือหือ
โดยที่ให้พลังงานต่ำแล้วก็ไม่มีน้ำตาลค่ะ
เหมือนกับว่าเป้าหมายการใช้งานหรือกลุ่มคนที่น่าจะสนใจก็ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็แตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ จุดประสงค์ต่างกันชัดเจน ซึ่งต้องย้ำว่าข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือมาจากเอกสารวิดีโอที่เราได้รับมานะคะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์ หรือการรับรองผลิตภัณฑ์
ครับผม
การจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน ก็คงต้องดูที่ความต้องการหรือเป้าหมายของแต่ละคนเป็นหลักว่า เอ๊ะ เราต้องการทดแทนมื้ออาหาร หรือว่าเราอยากจะเน้นเสริมโปรตีนกับสารเฉพาะทางมากกว่ากัน
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่าพอเราเข้าใจข้อมูลวัตถุประสงค์ที่เอ่อมันต่างกันของ อามีล กับ Multi Pro X แบบนี้แล้วเนี่ยการกลับมามองความต้องการสารอาหาร หรือว่าเป้าหมายสุขภาพของเราเองให้ชัดๆก่อน
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับในการพิจารณาว่าเออผลิตภัณฑ์แบบไหน หรืออาจจะต้องใช้ผสมผสานกันหรือเปล่า ถ้าจำเป็นถึงจะเหมาะกับวิถีชีวิตหรือเป้าหมายของเราจริง ๆ มากที่สุดนะครับ
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจตัวเองก่อนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะ